AGON by เอ โอ ซี Gaming Monitor ที่ตอบโจทย์เกมเมอร์และแวดวง e-sport ทั่วโลก ทำให้ เอ โอ ซี ครองใจบรรดาเกมเมอร์ ผ่านสายตาเวทีระดับโลก ด้วยการเป็นส่วนหนึ่งการแข่งขันทัวร์นาเมนต์ต่างๆ AGON by เอ โอ ซี คือการตอบสนองต่อการเล่นเกมที่มีกำลังพัฒนาในอัตราที่เร็วมาก Performance ที่เต็มพลัง การดีไซน์ที่ยอดเยี่ยมเป็นเอกลักษณ์นักสู้ตัวจริง สัมผัสประสบการณ์ที่เร้าใจได้กับ AGON by เอ โอ ซี Gaming Monitor โดย Segmentation ของ เอ โอ ซี จะมีดังนี้ AGON by เอ โอ ซี ซึ่งอยู่ภายใต้แบรนด์ เอ โอ ซี AGON by เอ โอ ซี Gaming Brand to Inspire Gamer at every level เอ โอ ซี Gaming Gaming in Real Time AGON the eSport Professional Standard for Gaming AGON by เอ โอ ซี มาในขนาดหน้าจอ ยี่สิบสี่ นิ้วถึง สี่สิบเก้า นิ้ว ความละเอียดที่ ทู เค และ โฟร์ เค อัตราการ refresh rate หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ เฮิรตซ์ไปจนถึง สามร้อยหกสิบ เฮิรตซ์ Response time ที่ ศูนย์จุดห้า millisec มาตรฐาน เอช ดี อาร์ ที่ สี่ร้อย ถึง หนึ่งพัน เทคโนโลยี NVIDIA G-Sync Adaptive Sync เทคโนโลยี เอ โอ ซี Light เอฟ เอ็กซ์ ไฟด้านหลังควบคุมแสงสีได้ตามต้องการ เทคโนโลยี เอ โอ ซี Game Color บันทึกการตั้งค่าได้ สาม โปรไฟล์ หรือเลือกตั้งค่าเกม เอฟ พี เอส Racing อาร์ ที เอส เทคโนโลยีถนอมสายตา ขาตั้งแข็งแรงออกแบบให้ปรับได้ตามต้องการ รีโมทปรับตั้งค่าต่างๆ ช่วยให้สะดวกยิ่งขึ้น เชิญชวนเหล่าเกมเมอร์ นักกีฬา e-sport มาเป็นครอบครัว AGON AGON by เอ โอ ซี
สวัสดีครับ กลับมาพบกับ ไอ ที Reborn นะครับ วันนี้สิ้นสุดการรอคอยนะครับสำหรับสาวก AGON นะครับ ใครที่รอ AGON Pro นะครับ AGON สี่ นะ คุณห้ามพลาดด้วยประการทั้งปวงนะครับ และพิเศษครับ วันนี้ผมมีแขกรับเชิญมาถึง สอง ท่านนะครับ ซึ่งท่านแรกเนี่ยจะมาให้คำแนะนำนะครับ เกี่ยวกับตัว Product นะครับ ซึ่งปีนี้เนี่ย AGON เปิดตัวแบบกระหน่ำมากนะครับ เก้า ซีรีส์นะ ส่วนท่านที่สองนะครับจะมาพูดถึงทิศทางการตลาดนะครับ รวมถึงช่องทางในการจัดจำหน่ายด้วยนะครับ เดี๋ยวขอแนะนำก่อนนะครับ ท่านแรกนะครับ คุณออส เอ โอ ซี นะครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับผม ครับ ผมออส เอ โอ ซี ครับ Marketing Thailand ครับ ครับผม
ส่วนท่านที่สองนะครับเป็น Product Manager ที่รูปหล่อมากนะครับ คุณพล Ascenti นะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับผมนี่คือ
ก็
พี เอ็ม ที่หล่อสุดในประเทศไทย
ในโลกเลย
ในโลกเลยครับโอเค
อ่ะเดี๋ยวให้คุณพลแนะนำตัวเป็นทางการอีกทีหนึ่ง
ครับผมก็ผมชื่อพลนะครับชื่อเต็มๆก็พลตรีกวินวัฒน์นะครับเป็น Product Manager ของบริษัท Essentia Resources ครับ
ก็เห็นพวกเราอยู่กันสามคนไม่ใส่หน้ากากนะครับ ตรวจเรียบร้อยแล้ว
เป็น
ทั้งสามคน
เป็นหมด
เรียบร้อยก็เลยไม่ต้องกลัวเลยนะครับ
โอเค ไม่รู้ไม่รู้ save ทำไม
อ่ะผมเชื่อว่าเกมเมอร์หลายๆคนนะครับ โดยเฉพาะระดับแบบ serious gamer นะครับ คงรู้จักแบรนด์ AGON กันเป็นอย่างดีอยู่แล้วนะ แต่บางคนก็อาจจะแบบแค่แบบผ่านหูผ่านตามานิดๆหน่อยๆนะครับ ที่มาที่ไปของ AGON เป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวให้คุณออสนะครับ พูดถึงแบรนด์ของเขานิดนึงนะครับอ่ะเชิญครับคุณออส
เดี๋ยวขออนุญาต introduction เฉพาะ AGON นิดหนึ่งก็คือ AGON เนี่ยความเป็นมาของเขาเนี่ยเป็นแบรนด์ AOC ที่คนทราบอยู่ AGON เนี่ยคือเป็น segment ของของตัว Gaming Monitor ทั้งหมดทั้งมวลนะฮะเราเรียกว่า AGON AGON ก็คือ AOC Gaming Outstanding New ก็คือเป็น symbolic ตัวนี้ชื่อว่า AGON เลยหมาป่าเป็น AGON คือเป็นภาษากรีกโบราณ AGON แปลว่านักสู้ ซึ่งตรงกับ character สินค้าแล้วก็ตรงกับทีมงานที่เรามีอยู่ด้วย ก็อยู่ AGON ในประเทศไทยแล้วก็ worldwide เนี่ยขายค่อนข้างเยอะมาก สองพันสิบเก้า เนี่ยเราเป็นเบอร์หนึ่งของโลกในเรื่อง Gaming Monitor ใน section ที่ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ เฮิร์ตซ์
ครับ
แล้วก็โด่งดังมากในเรื่องของผู้ประกอบการในคาเฟ่ เป็นจอเชิงพาณิชย์ที่ซื้อเข้าไปให้ให้กับเกมเมอร์ใช้บริการในร้านค้า แล้วเราก็มีทัวร์นาเมนต์ของ AOC เนี่ยทุกปีไม่ว่าจะเกม พับ จี Valorant อะไรต่างๆ จัดงานก็มีพานักกีฬาทีมไทยสปอร์ตไทยเนี่ยไปที่ไปที่ต่างประเทศเป็นแข่งระหว่าง
อืม
เอ แพค ประเทศไทยก็คว้ารางวัลมาเยอะ ซึ่งเราก็มีการปฏิสนปฏิอ่าปฏิ
เรียบร้อยเลยครับคุณผู้ชม
ที่มี ที่มีการปฏิสัมพันธ์กันด้วยตัวสิ่งที่เขาเกมเมอร์ถามเลย เนี่ยเป็นอย่างเงี้ยปฏิปฏิสัมพันธ์กับทางน้องเกมเมอร์ของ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 ทีมไทยเราก็พาไปที่เมืองจีนแล้วก็ดูแลกันค่อนข้างเยอะ แล้วเราก็มีความสัมพันธ์อันดีระหว่างเกมเมอร์ในประเทศไทยแล้วก็ต่างชาติ แล้วอีกอย่างทาง Worldwide ก็ทำทีมที่เป็นฝั่งยุโรปทีม จี ทู อันเนี้ย AOC เป็นเป็น main sponsor หลักเลย ว่าจะเป็น Red Bull ซึ่งแข่งขัน e-sport ใน part นั้นก็ก็เป็นการตอบรับที่ค่อนข้างดีมากในในภาค Worldwide แล้วก็ local ก็สามารถที่จะเอาไปทำเป็นเป็นเขาเรียกอะไรเป็นกิมมิคของทาง AGON ได้ค่อนข้างเยอะ เพราะฉะนั้นผมเชื่อว่า AGON มารอบนี้ก็คือค่อนข้างจะซีเรียสกับตัว performance ที่ product design ก็ออกมา
ที่ผ่านมาเนี่ยเราจะเห็น AOC ก็คือมีกระจายขายของเยอะหลายที่เนาะแล้วก็ตัว
ครับ
AGON ก็อาจจะอยู่ในตาม อินเทอร์เน็ตคาเฟ่
ใช่ครับ
พอวันนี้ เราทำตลาดแบบลุกแบบเต็มๆอ่ะทำไม AGON ถึงเลือกเป็นทาง Ascenti
ก็จริงๆผู้บริหารทั้งสองทางฝั่งเราเขาก็เขาก็มีความคิดเห็นตรงกันนะครับว่า Ascenti เองก็มี character ของบริษัทที่เป็นตัวจำหน่าย
ที่ดูแลสินค้าค่อนข้างจะ unique ในเรื่องของตัว ไอ ที นะครับ
ครับ
ส่วนของ AOC AGON เนี่ยก็คือต้องเราก็ต้องการทำให้แบรนด์มันดู fresh ตลอดเวลา แล้วก็กลุ่ม Gaming Monitor เราก็เลยเห็นว่าเฮ้ยเราจับมือร่วมกันทำก็ปีนี้เป็นปีแรกที่เราเริ่มทำกัน แล้วก็สินค้าเข้ามาในขายก็ตอบรับค่อนข้างโอเคมาก
อ่ะงั้นเดี๋ยวถามทางคุณพลบ้าง
ครับผม
หนักใจไหมเวลาเราทำอะไรที่แบบเฮ้ยเป็นเจ้าเดียวดูแบบ แบรนด์ที่แบบว่ามีสินค้าประเภทแบบ gaming monitor อย่างเงี้ยแล้วแบบเฮ้ยเราดูคนเดียวเลยทั้งประเทศ รู้สึก
ก็ต้องบอกว่าด้วยตัวตัวผมเองก็อยู่ที่
ครับ
Essenty มาสักพักหนึ่ง
โอ้ไม่สักพักแล้วแหละ
สักพักใหญ่ๆประมาณ
ผม
นาน
สิบสิบ
ผมผมเจอ
มากเลยใช่
ปีแล้ว
คุณพลก็ก็สิบกว่าปีแล้วนะ
ต้องบอกว่าสินค้าที่เรา
ใช่
ทำตอนแรกเลยเนี่ยก็คือตัว gaming
ครับ
gaming gear เนี่ยแหละนะครับซึ่งช่วงแรกๆเองเนี่ยก็เป็น
อืม
สินค้าประเภทที่ไม่เป็นที่นิยมมากนัก
อ่าฮะครับผม
อืม
ก็เป็นราคาที่ค่อนข้างสูงนิดนึงอ่าเมาส์ตัวหนึ่งมาถึงตัวละ
อะไรเงี้ย
สองพัน
อ่า
อืม
แรกๆเนี่ยก็ถามว่าเหนื่อยไหมเหนื่อย
อืม
แต่ว่า คือด้วยแบรนด์ที่เขามี direction ในการทำ marketing ที่ดี
ชัดเจนอืม
ชัดเจนมีการทำโปรโมทที่เข้าถึงกลุ่มเป้าหมายนะครับเรารู้สึกว่าถ้าเกิด
ครับ
ทั้งแบรนด์เองหรือ disti เองมีวิธีการคิด
ครับ
แนวคิดการทำการตลาดการขายที่เหมือนกันเนี่ย
ตรงกันอืม
เราเรามองว่า เราไปด้วยกันได้
ครับ
อืม
นะครับแล้วยิ่งตลาด gaming ตอนนี้ ก็โตมากขึ้นด้วย
อืม
นะครับแล้วก็ในส่วนของตัว Monitor Gaming นะครับในส่วนทาง
ครับ
Essenty เองก็ยังมียังมีช่องที่สามารถเติบโตได้อีกนะครับซึ่ง AGON ก็ มา
อืมเข้าจังหวะพอดี
มาพอดีในจังหวะที่เรามองว่า
เสริมทับเสริมทับ
มาเสริมทัพทำให้เราเนี่ยแข็งแกร่งมากขึ้นแล้วเราก็มองว่าเราเองก็น่าจะช่วย support กับทางแบรนด์ AGON
อืม
ในสิ่งที่ที่ ช่วยผลักดันแล้วก็ส่งเสริมไปด้วยกันได้อ่า
อืม
ก็ถือว่าเป็นเขาเรียกว่าเป็น distributor ที่เชี่ยวชาญนะในเรื่องของกลุ่ม gaming อยู่แล้วนะครับอ่ะทีนี้ เรื่องของ product
ครับ
ไฮไลท์ของปีนี้เลย
ครับ
นะครับมีทั้งเรื่องของ อ่าสเปคที่สูงนะครับฟีเจอร์ที่แน่นแล้วก็ดีไซน์ที่แบบลงตัวมาก นะทั้งเก้าโมเดลมีรุ่นอะไรบ้างครับ
ถ้าเป็นตัว AGON Pro นะครับก็จะมี เอ จี สองห้าสี่ เอฟ จี นะครับตัวนี้จะเป็นหน้าจอ ยี่สิบสี่จุดห้า นิ้วนะครับแล้วก็ refresh rate สามร้อยหกสิบ
ครับ
นะครับแล้วก็จะมี เอช ดี อาร์ สี่ร้อย แล้วก็จะเป็นตัว G-Sync ที่มี NVIDIA Reflex แล้วก็อีกรุ่นหนึ่งก็จะเป็น เอ จี สองเจ็ดสี่ ยู เอ็กซ์ พี นะครับหน้าจอตัวนี้จะเป็น Nano ไอ พี เอส นะครับ สี่ เค หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ เฮิร์ตซ์นะครับแล้วก็ เอช ดี อาร์ อยู่ที่ หกร้อย อีกรุ่นหนึ่งก็จะเป็น เอ จี สองเจ็ดสี่ คิว เอ็กซ์ เอ็ม นะครับตัวนี้จะเป็นตัว Mini แอล อี ดี นะครับหน้าจอเป็น คิว เอช ดี Refresh Rate อยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ เฮิร์ตซ์ครับ เอช ดี อาร์ หนึ่งพัน แล้วก็จะมีตัว AGON สาม นะครับจะมีตัวแรกเนี่ยจะเป็นตัวสีชมพูนะครับ เอ จี สองเจ็ดสาม เอฟ เอ็กซ์ อาร์ นะครับ Refresh Rate อยู่ที่ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ เฮิร์ตซ์นะครับ เอช ดี อาร์ สิบ นะครับแล้วก็จะมีตัว ยี่สิบเจ็ด นิ้วนะครับอีกรุ่นหนึ่งก็เป็น เอ จี สองเจ็ดสาม คิว เอ็กซ์ พี นะครับ หน้าจอเป็น ไอ พี เอส อ่าเป็น Nano ไอ พี เอส หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ เฮิร์ตซ์นะครับ เอช ดี อาร์ สี่ร้อย แล้วก็อีกรุ่นหนึ่งเป็น สองร้อยสี่สิบ เฮิร์ตซ์นะครับ เป็น เอ จี สองเจ็ดสาม เอฟ แซด อี นะครับ หน้าจอเป็น ไอ พี เอส นะครับ NVIDIA G-Sync นะครับ เอช ดี อาร์ สิบ สองร้อยสี่สิบ เฮิร์ตซ์แล้วก็ตัว เอ จี สองเจ็ดสาม คิว เอ็กซ์ นะครับ เป็น Adaptive Sync หนึ่งร้อยหกสิบห้า เฮิร์ตซ์นะครับ เป็น คิว เอช ดี เอช ดี อาร์ สี่ร้อย ครับอีกรุ่นหนึ่งจะเป็น เอ จี สี่เก้าสาม ยู ซี เอ็กซ์ นะครับ เป็น สี่สิบเก้า นิ้ว Curve นะครับหน้าจอเป็น ห้า เค นะครับ เอช ดี อาร์ สี่ร้อย Refresh Rate อยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์ครับ
ด้วยความที่มันมีถึง เก้า โมเดลนะครับ
ครับ
แบ่งกลุ่ม Target ไว้ยังไงบ้างครับ
ก็จริงๆ AGON เนี่ยถูกวางไว้ตั้งแต่ระดับ professional hardcore gamer นะฮะเป็น serious gamer แล้วก็เป็นพวก professional e-sport ต่างๆนะครับ ลดหลั่นลงมาก็จะเป็นพวก home power user แล้วก็เป็นพวก casual gaming แล้วก็จะเป็นระดับพวก entry และอีกกลุ่มนึงก็เป็นพวก professional graphic card ที่จะใช้งานร่วมกับการตัดต่อออกแบบอะไรก็มีส่วนก็ใช้ใช้ benefits ของพวก FreeSync หรือ G-Sync ต่างๆนานาก็จะเป็นกลุ่มพวกนี้ เพราะฉะนั้น AGON ที่ออกแบบมานี่รองรับกลุ่มที่เป็นค่อนข้างจะ high end ค่อนข้างจะครบ full line
ครับ
ครับผมก็จะครบ
แล้วก็ยังมีตัวที่เป็น key highlight เลย
อืม
อย่างเช่นตัวนี้
อ่าครับผม
อืม
ตัวนี้ ยี่สิบสี่จุดห้า นิ้ว
ครับผม
นะครับ
ก็เป็นตัว
ตัวนี้
AGON Pro นะ
อ่าครับ
ซึ่งเรามองว่าตัวนี้เป็นตัวที่เหมาะสำหรับ Serious Gamer
อ่า Serious Gamer
นะครับ Serious Gamer อย่างแท้จริง เพราะว่าเป็นหน้าจอขนาด Full เอช ดีแต่รองรับได้ถึง
ครับ
สามร้อยหกสิบ เฮิร์ตซ์
อืม
นะก็ตอบโจทย์คนที่แบบต้องการ refresh rate สูงๆอะไรเงี้ยครับ
อืม
ซึ่งผมคิดว่าตลาดกลุ่มนี้ยังมีอยู่ แล้วก็คู่แข่งก็มีไม่มาก ต้องบอกว่าในฐานะที่ผมเองก็เป็นเกมเมอร์เหมือนกันนะ
อ่านี่เขาอดีตเกมเมอร์ทราบอยู่แล้ว
เกมเมอร์เหมือนกันเนี่ย คือเคยใช้ไปทั้ง ยี่สิบสี่ นิ้ว
อืม
ยี่สิบเจ็ด นิ้ว
ครับสามสองอ่า
สามสิบสองนิ้ว สามสิบสองเนี่ยผมเคยใช้แล้ว
ครับ
ผมมองไม่ทั่วจริงๆยี่
มันมันมันใกล้ไปนะมันมันใหญ่ไป
มันใกล้ไปตอนมองผมต้องมองแบบว่ามันต้องหันคอเลย
อ่าใช่ไม่ใช่มีคนเรียกนะไม่ใช่พันคอนะโอเคครับ
อ่า เออใช่ อันนี้คือหมายถึงที่เป็นแบบเป็น serious gamer นะครับ
โอเค อ่า
serious gamer ยี่สิบเจ็ด นิ้วก็โอเค
อ่า
แต่เอาที่แบบว่าสิ่งที่สำคัญคือเราต้องมองภาพแล้วแบบมันเห็นหมด
อืม
มีความคมชัด มีความ smooth
อืม
อะไรเงี้ยครับ ก็เลยทำให้ ยี่สิบสี่จุดห้า เนี่ยตอบโจทย์
ที่สุดแล้ว
เกมเมอร์ที่สุดแล้ว
ครับ
นะครับ นี่คือตอนที่เราแข่งขันเกมอยู่
อืม
แต่ถ้าเกิดเราพูดถึงว่าเราเป็นเกมเมอร์ที่เริ่มโตมากขึ้นแล้ว
อ่าขยับขึ้นมา
อ่าเริ่มโตมากขึ้น เราจะใช้งานอย่างอื่นมากขึ้นที่ไม่ใช่เฉพาะเกมแล้ว
อืม
เราใช้ทำงาน เราจะเปิดไฟล์ Excel มากขึ้นเราต้องมองหน้าจอที่ใหญ่ขึ้น
ครับ อ่า
กว้างขึ้น อ่า ก็อาจจะเป็น ยี่สิบเจ็ด นิ้ว สามสิบสอง นิ้ว อะไรครับ ก็จะเริ่มขยับตาม ตามโจทย์ของแต่ละคนแล้ว
อ่าความต้องการใช้งานแต่ละคนไม่เหมือนกัน
อ่า ใช่มันเลยทำให้
นะ
ตัว AGON เองเนี่ยมีหลายซีรีส์
อืม
มันก็จะตอบโจทย์กลุ่มคนที่แตกต่างกันไป
อืมอืมอืม
อ่า
นั่นหมายถึงว่าตัวที่หน้าจอใหญ่กว่านี้ AGON ก็มี
รู้สึกที่เข้ามาตอนนี้ สี่สิบเก้า นิ้วกับกับ
โอ้ตัวนี้ฮอตตัวนี้ฮอตมาก
สามสิบสอง นิ้วใช่ไหมฮะเข้ามาปุ๊บสอง week ก็ลูกค้าก็ take ไปแล้วก็จำหน่ายวางจำหน่ายตามตลาดตอนนี้ไปเรียบร้อยแล้วครับผม
ใช่ เพราะว่าตัว สี่สิบเก้า นิ้วครับที่เข้ามาเนาะ
อืม
ราคาเนี่ยถือว่า น่าจับต้องน่าจับต้องเพราะราคาไม่ถึงไม่ถึง
อืม
สี่หมื่น บาท
อืมโอ้ปกติสี่หมื่นกว่าหมดเลยนะ
ใช่
ปกติ สี่หมื่น
มีมี
สี่สิบเก้านิ้ว
กว่าหมดเลย
เกือบห้าหมื่นอ่ะ
แต่ตัวนี้เข้ามาก็ราคาไม่ถึง
ครับ
สี่หมื่น
ครับผม
นะครับแล้วก็ ทำให้มัน คือตอบโจทย์ยังไง สี่สิบเก้า นิ้วเนี่ยตอบโจทย์เกมเมอร์ในกลุ่มที่เป็นอาจจะแบบขับรถอะไรพวกนี้อยู่แล้วนะครับแต่ว่าอีกกลุ่มหนึ่งคือกลุ่มที่เขา
อ่า
อาจจะเทรดเหรียญหรือเล่นเกม เอ็นเอฟทีอะไรอย่างเงี้ยที่แบบต้องเปิดหลายๆหน้าจอก็ทำให้จอ
อืมอืมก็ครบก็ครบ
สี่สิบเก้า นิ้วเนี่ยเป็นที่ต้องการมากขึ้น
อืม
นะครับตัวนี้ก็เลยเป็นตัวที่เราคิดว่า เราน่าจะโฟกัสในปีนี้ครับ
อ่าแล้วอย่างสายยอดนิยมนะครับยี่สิบเจ็ดนิ้วเนี่ยมีรุ่นไหนเจ๋งๆบ้าง
ยี่สิบเจ็ด นิ้วของ AGON เข้ามาที่ เอส เอ็น ที เนี่ย หลายหลายโมเดลประมาณ หกเจ็ด โมเดลได้นะครับมีซีมีซีรีส์ที่แตกต่างออกไปความโดดเด่นของ ยี่สิบเจ็ด นิ้วก็จะมีพวกอย่างยกตัวอย่างโดดๆเลยคือพวก Mini แอล อี ดี นะฮะ Nano ไอ พี เอส แล้วก็ฟีเจอร์ที่เขาเพิ่มขึ้นมาก็ NVIDIA Reflex อะไรพวกนี้ครับก็จะเข้ามาค่อนข้างเยอะมากอันนี้รุ่นที่ที่ที่ทางพลลอง recommend กับทางลูกค้าดูว่ามีอะไรบ้าง
ก็ถ้าเกิดจริงๆเนี่ยถ้าเป็น ยี่สิบเจ็ด นิ้วเอาแบบถ้าพูดถึงสำหรับเกมเมอร์เนาะที่บางทีเขาจะแบบว่าไม่ใช่แบบเป็น
อืม
e-sport gamer จ๋า
อ่าอ่า
แต่ต้องการ refresh rate ที่ค่อนข้างสูง
อืม
ก็จะมีตัวที่เป็น เอ จี สองเจ็ดสาม เอฟแซด
อ่าฮะ
อี
ครับ
นะครับตัวนี้ก็จะ refresh rate อยู่ที่สองร้อยสี่สิบ
สองร้อยสี่สิบเฮิร์ตซ์
เฮิร์ตซ์
ครับ
หน้าจอ ไอ พี เอส หน้าเป็นเป็นจอแฟลตเนาะหน้าตาก็จะคล้ายตัวที่โชว์ตรงนี้เลยมีตัว Screen Shield ด้วย
อ่าฮะ อ่าฮะ
นะครับแล้วก็ต้องบอกว่าทุกรุ่นของ AGON เนี่ยจะมีฟังก์ชันที่เป็น Shadow Control ด้วย
อ่าโอเค
อืม
อ่า
ใครที่เล่นเกมฉากมืดๆ
อันนี้มันดี อ่าก็ปรับขึ้นมา
อ่า บางทีแบบบางทีมันมืดอะแล้วเรามองไม่เห็นแต่บางทีทำไมเราโดนยิงก็คือตอนตอนเราปรับเราจะเห็นเห็นคนอื่น
อืม อ่าอ๋อโอเคโอเค
ที่เขาแอบอยู่แต่บางทีแบบถ้าเกิดเราใช้จอที่ไม่มี Shadow Control
อ่า
เรามองที่มืดๆก็อาจจะแบบเห็นได้เห็นลางๆอะไรเงี้ยครับแต่ถ้าเกิดเรามี
อ่าโอเค
Shadow Control เนี่ยปรับให้ที่มันเป็นพื้นพื้นที่มืดเนี่ยสว่างมากขึ้นได้เนี่ยเราก็จะเห็นศัตรูได้มากขึ้นใช่เอล
อืมอืม อ๋อซึ่งเอล ซีมีเอ แอล ซี มี Shadow Control อ่าครับ
ซี มีตรงนี้อยู่ อ่ะ
อ่ะแล้วใครนะครับที่อยากจะสัมผัสนะตัวเป็นๆของ AGON นะเร็วๆนี้จะมีงาน Commart
ครับ
ครับ
วันที่ สามสิบเอ็ด มีนาถึง สาม เมษาที่
ไบเทคแบงนา โอ้โห
สวนธุรกิจท่าเดียวเลยอ่าอะไรก็สวนธุรกิจตอนนั้น
แล้วไปช่วยก็ฉาบปูนอยู่
ใช่โอ้นานมากนะเป็นตำนานไปแล้วทุกปีอยู่นู่นก็ครับสามสิบเอ็ดมีนาถึงสามเมษาบูธของลูกค้า partner เราจะเห็นได้ว่าเราก็มีตัว AGON เนี่ยเข้าเข้าเข้าไปในบูธหลายที่ที่น้องพลได้ไปประสานงานมาแล้วก็
หลายที่
take เข้าไปแล้ว
ครับ
ท่านท่านน้องๆหรือพี่ๆจะไปหาซื้อจอ AGON รุ่นใหม่ๆก็อยู่ในงานได้เลยแล้วเขาพิเศษมากเนื่องจากราคาดีแล้วในช่วงเวลานั้นก็จะมีโปรโมชั่น
อ่านี่เลย
ที่พิเศษใช่ในอยู่ในมือน้องพลเลยครับ
นี่ครับ
ใช่ อันนี้คืออ่า
เป็น monitor light bar
อ่าเป็น light bar light bar ก็ประโยชน์มันก็คือวางวางอ่าวางเพื่อเพิ่มความแสงสว่างการทำงานนะฮะช่วย save เรื่องสายตรงสายตาครับก็มีโปรโมชั่นเฉพาะรุ่น AGON โมเดลทุกทุกซีรีส์ใช่มูลค่าก็
ไปก่อน
เก้าร้อยเก้าสิบ บาท
แถมเลย
ก็ ถามเลย อันนี้ก็ทำเป็นโปรโมชั่นพิเศษวาระพิเศษครับผม
แล้วในงานเนี่ยคือเราจะขนไปทั้งครบทั้งเก้าซีรีส์ไหมครับ
มีทุกซีรีส์เลยครับ มีทุกซีรีส์ แต่ว่าในส่วนของ demo ก็น่าจะมีสัก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ที่สามารถเข้าไป
อ่า
test ได้ แต่ก็
ครับ
จะกระจายไปตามจุดต่างๆอ่า
อืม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 
โอเคอย่างตัวนี้มีแน่นอนสามร้อยหกสิบเฮิร์ตซ์ให้คนสัมผัสเนาะ
ตัวนี้รู้สึกโปรเจคเตอร์สวยมากนะเนี่ย
ใช่ครับ
ผมถามถึงร้านค้าต่างจังหวัด
ครับ
นะครับอันนี้คือเรามีแผนในการกระจายสินค้าไปมากน้อยแค่ไหน
จริงๆต้องต้องบอกว่าร้านค้าทางทีม เอ โอ ซี ทีม AGON เองก็จะมีบริหารฝ่ายขายก็จะมีดูแลทั้งกรุงเทพปริมณฑลแล้วก็ต่างจังหวัด ซึ่งเรามีคนที่ดูแลเรื่องการขาย แล้วบวกกับทีมทีมเซลล์ของทาง เอส เอ็น ที ซึ่งก็ระหว่างการ co งานกันตลอดเวลาก็จะมี support กันทั่วประเทศ เพราะฉะนั้น AGON จะถูกวางไว้ตามจุดลูกค้าที่เป็น partner เราเกือบทั้งหมดครับไม่ว่าจะเป็นทั้งออฟไลน์และออนไลน์ก็จะมีสินค้าเราวางอยู่ครับอืม
ใช่ ซึ่งถ้าเกิดในพื้นที่ที่อาจจะยังเข้าไม่ถึงยังไงเราก็จะมีร้านค้าที่ขายออนไลน์อยู่แล้ว
อืม ครับอ่าครับผม
ก็ร้านออนไลน์หลักๆเนี่ยมีครบแน่นอน
ครับ
ก็สามารถเลือกซื้อกันได้
อ่าครับผมครับ
ก็เรียกได้ว่าครบถ้วนนะทั้งเรื่องของสเปคฟีเจอร์โมเดลต่างๆรวมถึงเรื่องของทิศทางการตลาดด้วยก่อนจากกันไปครับผมรบกวนคุณออสฝากนิดนึงนะครับ
ถ้าเกิดใครเป็นแฟน เอ โอ ซี แล้วก็จะทราบว่า AGON นี่ก็คือเป็นอีกเลเวลหนึ่งค่อนข้างจะเป็นเรือธงของทาง เอ โอ ซี ก็ฝากติดตามความเคลื่อนไหวของ AGON นะครับไปพร้อมๆกับทาง Ascenti ที่จะทำร่วมกันไม่ว่าจะเป็นกิจกรรมหรือเป็นข้อมูลเชิงลึกของสินค้ารุ่นนั้นๆเราก็จะไปเราก็จะไปมีข้อมูล information ต่างๆซึ่งหาซึ่งสืบค้นหาได้ตามช่องทางต่างๆก็จะมี เอ โอ ซี Monitor Thailand เป็นเพจเรานะครับแล้วก็เป็น เอ โอ ซี Game Zone ที่เรามีอยู่ครับแล้วก็เพจของทาง Ascenti เองก็จะมีข้อมูลซิงก์กันระหว่างสินค้าเฉพาะ AGON ครับผม
อ่ะแล้วก็ทางคุณพลมีอะไรจะฝากถึงท่านผู้ชมหน่อยฮะหน่อยไหมครับ
ก็ถ้าเกิดทางลูกค้าหรือร้านค้าเนี่ย
ครับผม
ร้านค้าเนี่ยสามารถติดต่อเราได้อยู่แล้วนะครับแต่ถ้าเกิดเป็นในส่วนของลูกค้าที่มีข้อสงสัยหรือต้องการข้อมูลเพิ่มเติมนะครับก็สามารถติดต่อเราได้นะครับผ่าน Ascenti Thailand นะครับที่เป็น
อ่าครับผม ครับ ครับ ได้ครับยินดีครับผม ครับ
Facebook นะฮะแล้วก็จะมีเราตอนนี้เรามีทั้งมี
อ่า
TikTok ด้วย
อ่าใช่ใช่ครบเลย
มี ไอจี ด้วยนะครับก็เดี๋ยวยังไงอาจจะฝากไว้ด้านล่าง
ครับใช่ผมสื่อโซเชียลมีเดียก็โซเชียลมีเดียก็จะครบหมดแล้วทั้งระหว่างเราเองกับแบรนด์แล้วก็ทางทาง
นะครับ
distributor เรา
ใครอย่างที่บอกนะครับใครที่สนใจไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ Product หรือว่าเรื่องของการที่จะติดต่อเพื่อนำสินค้าไปขายไปจำหน่ายนะครับก็สามารถติดต่อได้ทาง เอ โอ ซี Monitor Thailand แล้วก็ทาง Ascenti นะครับวันนี้ ไอ ที Reborn ก็ต้องขอขอบคุณนะครับคุณออสนะครับแล้วก็ขอขอบคุณคุณพลนะครับผม
ขอบคุณมากครับพี่
ครับ
ที่มาร่วมรายการ
ขอบคุณน้องพลนะครับขอบคุณ
สวัสดีครับ
นะครับ
ครับ
แล้วก็ครั้งหน้าครับเราจะมีอะไรที่น่าสนใจมาให้ติดตามชมกันก็อย่าลืมติดตามนะครับวันนี้เราสามคนขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ